เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อยู่กันใน Apex Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับตรงนี้ Loba นะครับ แน่นอนเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ มาแล้วนะครับผม Heirloom ประจำซีซั่น 14 นะครับ พัด ของ Loba นั่นเองนะครับ มาใน Collection ของ BEAST of PREY นะ โอเค รอบนี้ผมเสียแค่1,000เดียวแหละ เพราะว่า มี coin เหลืออยู่ 4,000 กว่า coin นะครับ ก็เลยเติม1,000เดียวเนี่ยมันก็เกิน 7,500 ไปแล้วนะครับนะเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาปลด 2 แพ็ค bundle นี้แค่นั้นนะครับ ตก 7,500 coin นะครับ เราก็จะครบ ด้วยธีมที่มันเป็น hunt แล้วเนี่ย มันก็จะออกมา <laughs> Predator หรือว่า Prey ก็ผู้ล่ากับผู้ถูกล่านะครับ บางอันก็ทำโดนใจ บางอันก็ทำเลอะเทอะมากนะครับ อันนี้ผมว่าเลอะเทอะนะอ่ะปลดไป มันเหมือนบังคับไกลๆเนี่ยดูอย่าง ไร้ลายนะ อันนี้ก็เลอะ ผมว่าก็เลอะเทอะ มันทรงทำมาสวยแล้วนะ แต่ว่าสีมันเลอะเทอะไปหน่อยนะครับ อ่ะปลด แล้วที่เหลือสีม่วงเราก็จะมาใช้ crafting ในการปลดเอานะครับ ทั้งหมดเลยเพราะว่าเหลืออยู่เยอะเหลือเกินนะครับ crafting เรา ก็เป็น frame ของ Light Line นะครับ ไม่ค่อยชอบ frame ของซีซั่นนี้เท่าไหร่เลยนะ ผมชอบ ดีไซน์ของซีซั่นที่แล้วมากกว่านะครับ มังกรมังกรอะไรอย่างนั้นนะครับ ต่อไป frame ของคุณป้าฮอไลซอน เฮ้ย อันนี้แอบสวยดีนะครับ เนี่ยพออะไรที่มันเป็นเอเลี่ยนไม่ป่าดอกไม้ไม่ใช่ผมว่าสวยนะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจเป็น holo ที่ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ปกติ holo spray มันจะเป็นอะไรที่ดูยากๆครับ <laughs> อันนี้ดูง่ายดีนะ รายละเอียดไม่เยอะ แล้วก็ดูออกว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ต่อไปสกายไดโลบ้า เกม Apex Legends เนี่ยอะไรที่มันค่อนข้างจะช่วยให้เราได้เปรียบขึ้นกว่าคนไม่เติมเนี่ย อย่างหนึ่งก็คือ ไอ้พวก emote ต่างๆนะครับ ที่มันชวับชแวบเนี่ย มันช่วยได้นะ แบบเวลาเราบินแล้วบินไปกับวัคคารี่แล้วเรากดสกายไดเนี่ย มันช่วยให้เราหลบกระสุนได้นะครับ ดังนั้น ท่าที่มันชวับชแวบหน่อยก็จะมีประโยชน์นะครับ ดีกว่าท่าที่มันไม่ค่อย ขยับนะครับ emote วัตสันนะครับ เต้นกับ ไพลอน ฮะแทบจะไม่ใช่ไพลอนแล้วนะครับ แทบจะเป็นลูกหมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ emote มิลาด อ่ะ มันเป็น epic แค่นี้ก็ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้พอ โอ้ จิบอต้าฮอลโลวันโอ้ เฮ้ย อันเนี้ยมันคือผู้สร้างอ่ะ ใครที่ดูโพมิทิอุสอะไรเงี้ยนะครับ จะ พอนึกออกนะว่า ไอ้พวกผู้สร้างเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มันประมาณเนี้ย เอ้ยเท่ว่ะ โห เป็น skin epic ที่แบบ โอ้โหใช้แทนพวก skin legendary ได้เลยนะครับ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นเอเลี่ยนเลยนะครับ นะ ก็ Revenant Skin Collection นะครับ ใน tier ของ epic เป็นเอเลี่ยนที่พยายามยัดเข้ามาใน skin epic นะครับ ก็มันได้แค่นี้แหละครับนะ มันจะเวอร์กว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยว skin legendary มันไม่แจ่มนะครับ โอ้ อันนี้กับจิบบอต้าแน่นอนนะครับ skin คา Toxic Waste เฮ้ย โห รอบนี้ผมชอบ skin epic มากเลย โอ้อันนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ก็ แอบหลุดไปหน่อยนะ <laughs> มันหลุดไปเนี่ย อู้ ดูดิ Longbow epic ครับ ดีที่ผมไม่ค่อยแบบตามพวก ของซีซั่นนี้เท่าไหร่นะ พอมาเห็นจริงๆ แล้วก็ เซอร์ไพรส์ดีครับ อู้ Wingman น้ำแข็งครับ มีอักขระเอเลี่ยนนะ โอเคครับ เรามาเปิด 10 กล่องที่เหลือ ดูว่า จะได้ Legendary หรือว่า Epic อะไรแถมมาบ้างนะครับ ไป โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห ขนลุกขนชัน เฟรมของอะไรอ่ะ แวนเทจ โอ้โห สวยด้วยครับ skin เฟรมเลย โอ้ไป skin ละ เฟรม legendary สวยๆ หายากมากแล้ว สำหรับ Apex Legends เนี่ย โอ้โห นั่นคือหนึ่งในนั้นครับ โอ้โห แล้วก็ Longbow อีกแล้วนะครับ skin ทองน่าจะคู่กับ Wraith หรือเปล่า คล้ายๆเลยนะครับ skin คล้ายๆกับ Wraith ตัวที่มันเป็นอียิปต์สีทองนะครับ สวยดีครับผมนะ แล้วก็อันนี้ skin Collection Beast of Prey นะครับ เนี่ยอันเนี้ยถือว่าทำมาดีนะครับ ไม่เลอะเทอะ สีแบบเข้ากันกลมกลืนแล้วก็มีความเท่นะครับ ต้องแบบใช้เลยนะครับ ต่อไปครับ กลัวจะ drop อะดิ เอ้ย ก็ยังทองอยู่ โห ปล่อย rate สุดๆ เป็น emote ครับ ยังไม่มี emote ระดับ epic ขึ้นไปเลยนะครับ อู้ ก็เป็น legendary ไปเลย ทำลายกีตาร์ครับ เอาไปแทนเก่าเลยแล้วกันนะครับ แล้วนี่ก็ Collection Event อันนี้ก็หมวกออกแนว Predator นะครับ แต่ชุดนี่ ต้องบอกเลยว่า <laughs> Loba นี่มันขึ้นชื่อเรื่องสรีระรูปร่างกันอยู่แล้วนะครับนะ เหมือน Developer จะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ ออกแบบมา สนองผู้เล่นเหลือเกินนะครับ ส่วนตัวผมไม่อะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันออกมาแนวแบบพวกนักบิดมากกว่านะครับนะ เหมือนนักบิดมอไซค์นะ <laughs> หมวกอะนะ ไม่ค่อยออกไปแนว Predator เท่าไหร่นะครับ มา ออกมาทำไมครับผม อ่ะ drop มาที่ epic แล้วนะครับ Holo ของผาดครับผม อ่ะ แล้วก็เท่มากเลยสำหรับ skin Collection นะครับ Toxic Takedown Peacekeeper นะครับ ผมชอบดีไซน์แล้วก็สีสันครับ ปืนนี้มากเลยนะครับนะ เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ได้ใช้แน่นอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมจำอะไรผิดหรือเปล่า มันไม่ได้การันตีว่าต้องได้ epic ใช่ไหม <laughs> อ่ะ นี่ก็เป็น Havoc นะครับ skin Collection ที่น่าจะค่อนข้าง remodel นิดหนึ่งนะครับ จะเรียกว่า re ไหมเรียกว่าเพิ่มดีกว่านะครับ เพิ่ม ส่วนของด้านหลังๆเนี่ยเพิ่มโมเดลเข้ามานะครับ ส่วนข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะ ก็ผมน่าจะได้ใช้ เพราะรู้สึกว่าผมไม่มี skin Havoc สวยๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเข้าเครื่อง craft ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปต่อครับ โอเค โอ้โห ผมหลุดทองไปครั้งเดียวเองเนี่ย โอ้โห อ่ะ มีหลุดไป epic ครั้งหนึ่ง แล้วก็หลุดไม่ได้ epic เลยนะครับ นอกนั้นนี่ การันตี legendary นะครับ ลองโบอีกแล้ว แล้วก็นี่ครับ skin Collection ฟิว มาใน ลักษณะคล้ายๆกับ loba นะครับนะ ใส่หมวกประหนึ่ง Predator แล้วก็ชุดตะข่ายของเขานะครับ <laughs> โชว์เซ็กซี่ โอเค อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไรนะครับ ก็ผ่านไปแล้วกันสำหรับ การออกแบบนี้ แต่ผมพอใจนะ ผมรู้สึกทองมันออกมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กึ่งๆนะครับ Collection Skin อันนี้ก็กึ่งว่าดีกึ่งว่าไม่ดีนะครับ <laughs> ก็คือผมชอบส่วนหัวนะครับ ส่วนตัวก็มันก็แนวเดียวกับเนี่ยชุดตะข่ายนะครับ แต่มันเลอะเทอะไปหน่อยนะ โอเค อ่ะ epic มาครับ epic เป็น charm แล้วก็อันนี้ครับ skin ปืน Collection Prowler มันจะไปคล้ายๆกับ skin หนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดมันคล้ายมากเลยเนี่ย แล้วก็ น่าจะคู่กับออกเทนเมื่อกี้เนี่ยแหละ ผ่าตัวนี้ครับ ผ่าตัวนี้นี่ผมลุ้นมากเลยนะ แบบ คือมันทำทรงแบบโมเดลสวยนะครับ แต่สีที่เขาเลือกใช้เนี่ย โอ้ย เสียดายครับ เสียดาย มันเกือบคล้ายๆกับ skin ที่ผมอยากได้อะ ไอ้ที่เป็นผาดตัวสีดำอะนะครับ แล้วก็มีแถบของสีเขียว สะท้อนแสงอะ ตัวนี้ว่าโมเดลคล้ายๆ แต่โอ้โห ดูมันเลือกสีมาดิครับ มันไม่มีสีอะไรตัดที่ทำให้มันดูแบบมันเท่เท่าไหร่เลยนะครับ นะ ก็ ผ่านไปแล้วกันสำหรับ Pathfinder นะครับ อ่ะ 2 epic เลย 1 holo ถ้าโพสต์ของวัตสันไม่น่าจะได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราใช้การประสานอินนะครับ นะ วิชาจักระ นารูโตะ ที่ดึงหน้าเบี้ยวอยู่นะครับ <laughs> อ่ะ skin ปืน Collection ครับ อันนี้สวย เพราะว่าคู่กับคุณป้าฮอยไลซอน ซึ่ง skin นั้นก็เท่อยู่แล้วด้วยนะครับ กดใส่ไปเลยครับ แรมเพจ โอ้ย อยู่ใน care package นี่หว่า <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ปิดท้ายด้วย epic ครับ เป็นท่า pose ของคอสติก ขอดูอีกที ปึ้ง สวยดีนะ ถ้าผมไม่มีของ Heirloom นะครับ แล้วก็อันนี้โอ้อันนี้สวยมากเลยนะครับสำหรับ skin Collection Alternator ครับ เนี่ย การออกแบบสำหรับผมที่ดีอย่างแรกเลยสีมันต้องตัดกันแล้วดูสวยนะ <laughs> นั่นแหละ อ่ะ มา พัดมาครับ
Take care when you approach me. I'm in a class of my own.
Intro นะครับ เสียงพูดตอนเลือกตัวนะ ก็ มีลีใส่ไป ท่า pose ใส่ไป อ่ะ ทีนี้เรามาดูแอนิเมชันของเจ้า Heirloom ของ Loba กันนะครับ เอาตั้งแต่การหยิบขึ้นมาเลยนะ พัดนะครับ พัดยังพัดอยู่ มันถือว่าหมดแอนิเมชันยัง อ๋อ มันพัดตลอดนะ โอเค มันถือว่า <laughs> มันคือหมดแอนิเมชันไปแล้วครับ มือซ้ายมามือขวา โอเค ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ โอ้ อันนี้ก็หยิบขึ้นมาเลย โอ้ อันนี้โยน แอนิเมชันจะไม่ยาวมากนะครับ แต่มันเฟี้ยวอ่ะ อุ้ย เอ้ย อันนี้มีติดไฟที่ใบมีดหรือว่ามันสะท้อนแสงไฟก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย นั่นมันยาน Pathfinder ปะใช่ไหม เหมือน skin ของพาดนะครับ ยาน หมดยัง เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ซ้ำนะ อันนี้ซ้ำแล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครดูทันก็ ดูว่ามันมีกี่แอนิเมชันนะครับ แต่ บอกได้เลยว่า Heirloom เนี่ยทำขนาดประมาณนี้มันกำลังดีมากครับ ไม่บางมาก แล้วก็เล่นแอนิเมชันสวยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรยิ่งใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับ กดซอง ขัดเล็บนะครับ แต่ว่าเราใส่ถุงมือ
Mm.
เฮ้ย หรือเกี่ยวกับแหวน ขัดแหวนหรือขัดเล็บดูกันใหม่
Uh,
นิ้วกลางก็ต้องเป็นขัดเล็บแล้วนะครับ
ah.
แต่เราใส่ถุงมือนะ
<laughs>
แต่ทำไมแอนิเมชันมันซ้ำวะ เฮ้ย ใจเย็น
Hmm.
อันนี้แลหรือเปล่า ที่เขาโชว์กัน ผ่าครึ่งหัวนะครับ
Yeah.
ไม่รู้ว่าไปหยิบมาจากไหนนะ นี่อันที่3แล้วเก็บพับ
This one may have been my finest heist.
อ่านไม่ทันครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ก็เป็นอ่านข้อความนะครับ เนี่ยมีควาว <laughs> ควงพัดครับ เฮ้ยเพชร ควงพัดจิบเพชร ควงเพชรจิบพัดด้วย <laughs> โอ้ย อ่านเร็วๆนี่จะอ่านผิดเอานะครับ ซ้ำอันนี้ซ้ำ มันชอบซ้ำไหมที่แบบ
This one may have been my finest heist.
ตะไบเล็บ บ่อยนะครับ ผมชอบควงพัดหยิบเพชรที่สุดละ นะครับนะ แล้วก็ชอบแสงที่ใบมีดด้วยนะครับนะ ตอนมันเรืองแสงนี้ผมชอบมากเลยอะ สวยดี มาดูตอนวิ่งกันนะครับ เนี่ยมันคือความลงตัวนะครับ Heirloom ที่ผมชอบคือพวก Heirloom ซีซั่นแรกๆนะครับ ถ้าซีซั่นหลังๆที่ผมชอบก็เป็นปืนช็อตไฟฟ้าของวัตสันนะครับนะ ทำแบบเรียกว่ากำลังดีอะนะ ขนาดพอดีมือแบบวิ่งไปด้วยถือไปด้วยไม่เกะกะมาก แล้วก็น่ารักอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูตอนวิ่งไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพัดแล้วกันนะครับ ผมพอจะจับทางได้แล้วนะครับ ก็เวลาเริ่มกดวิ่งเนี่ยมันก็จะควงพัดก่อนหนึ่งทีนะ แล้วก็มีตอนเปลี่ยนปืนนะครับ แล้วเรากระโดดอยู่ ไม่ติด เนี่ย มันจะสะบัดนิดนึง ฟลึดนะครับ แล้วก็มีแบบตอนที่เราสไลด์เลยอ่ะ สไลด์แล้วก็กดเปลี่ยนมานะครับ อ้าว ยังไงวะ สไลด์ยาวๆแล้วกัน เนี่ยนะครับ มันก็จะโยน ประมาณนี้นะ ส่วนอันอื่น โอ้โห ผมว่าหายากนะ ลองไปดูในทวิตดูอะไร ช่องที่เขาทำข้อมูลแน่นๆนะครับ โอเค แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะลาไปด้วยการตีนะครับ ตีธรรมดา อุ้ยสะบัดไปนะครับ แสงสีอะไรกระโดดก็ฟาดลงมานะครับ ม่วงๆปะ ม่วงๆแดงๆนะครับ ชมพูแล้วกัน ปัดซ้ายปัดขวานะครับ อุ้ย สไลด์นี่แบบ โอ้โหเนี่ยชอบท่านี้ที่สุดแล้วนะครับสะบัดแบบ ควงสปินหลังนะ เหมือนผมไปดูมานะมันจะมีอีกท่าหนึ่งนะครับน่าจะต้องนั่งยองๆแล้วกดนะครับ ก็จะเป็น
Beleza.
ท่าหยิบหน้ากากขึ้นมานะใครที่เคยมีพวก เฟรมนะเฟรมที่มันเป็นแบบคานิวัลนะครับก็จะรู้ว่า loba เราเนี่ยก็มีธีมคานิวัลอยู่นะครับ
Beleza.
แล้วถ้ากระโดดแล้วกดล่ะ กระโดดแล้วกดไม่ติดนะครับแล้วมันก็จะมีแบบ วิ่งไปแล้วเราก็กดส่อง นะครับ inspect Heirloom เราเนี่ยมันก็จะควงครับ เหมือนที่ เลดควงคู่ในนะครับ โคตรเจ๋งอ่ะผมน่าจะชอบที่สุด ในบรรดา heirloom พักหลังๆแล้วนะครับลองลงมาก็ไอปืนช็อตไฟฟ้านั่นแหละนะ อย่างเท่อะ แล้วก็ท่าตีแบบ สะบัด <laughs> อุ้ยอันนี้โคตรชอบนะครับอ่ะไงก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วละกันนะครับผม สวัสดีครับ